ช่วงที่2ครับกับรายการครบเครื่องเรื่องชาวบ้านนะครับประเด็นในวันนี้ก็คือการคัดเลือกเยาวชนคนเก่งรุ่นที่ 7/2558 นะครับเมื่อสักครู่เราก็คุยกันไปนะครับถึงวัตถุประสงค์ของโครงการนะครับแล้วก็รายละเอียดต่างๆนะครับในช่วงนี้ผมอยากจะเข้ามาพูดถึง ระเบียบแล้วก็ขั้นตอนในการปฏิบัติเพื่อเปิดโอกาสให้กับน้องๆเยาวชนที่จะเข้ามาสมัคร
ในการสรรหา
ค่ะ
ในการสรรหานะ
ค่ะ
ครับ
ครับซึ่งในช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ทางมูลนิธินะครับ
ได้ส่งหนังสือถึงท่านผู้ว่าแล้วนะคะแล้วเราก็ให้เวลา
ครับ
ในการตั้งคณะกรรมการคัดเลือกอะไรของเขาพฤศจิกาธันวาแล้วก็มกราคม
ครับ
คือทางจังหวัดเนี่ยจะต้องส่งภายในปลายมกราคม
ปลายมกราคม
ถูกค่ะ
นะครับ
เพื่อ
แล้วถ้าเกิดไม่ใช่เด็กในระดับจังหวัดที่ส่งมาแต่เป็นเด็กเยาวชนที่คิดว่าตัวเองมีความเก่งแล้วก็มีความสามารถที่จะ เข้ามาชิงรางวัลตรงนี้นี่จะต้องมีเงื่อนไขยังไงบ้างครับ
ถ้าเด็กที่หลุดจากจังหวัดนะคะ
ครับ
แล้วก็อยาก จะต้องแข่งขันขึ้นอีกก็ส่งมาที่ส่วนกลางได้ค่ะแต่ว่าน้องๆ
ครับ
จะแข่งกับคนเก่งเยอะมาก
ครับ
เพราะว่าส่วนกลางเนี่ยก็จะมีมหาวิทยาลัยต่างๆซึ่งเป็นหัวใจ
ครับ
ของประเทศเราอยู่แล้วนะคะจุฬาธรรมศาสตร์เกษตร
อืมครับ
นะคะ ก็จะแข่งขันกันเยอะ
ก็จะต้องแข่งสรุปก็คือต้องดีทุกๆด้าน
ดี
เก่งทุกๆด้านด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับ ได้อย่างนี้ถ้าน้องจะสมัครเองนี่จะต้องเริ่มต้นสมัครได้ถึงเมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่ครับ
ก็คิดว่าตอนนี้น้องถ้าน้องเปิดเข้าไปในเว็บไซต์นะคะก็จะมีข้อมูลซึ่ง
ครับ
ฟังพวกเราคุยวันนี้น้องก็ต้องอยากแล้วล่ะอันนี้
ครับ ง่ายมาก search คำว่าเยาวชนคนเก่ง
<laughs> ไม่ใช่ค่ะ
ในเว็บไซต์เลย
ไม่ใช่ค่ะ
ก็จะเจอเลย อ่าฮะ
outstandinyouth.or.th นะคะเดี๋ยวจะมีน้องๆเขาขึ้นไป
ครับ ครับก็เน้นไปที่เว็บไซต์ตรงนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ
แต่ที่ผ่านมาเนี่ยผมเข้าไปดูทีมงานเข้าไปดูก็คือ search ใน Google ได้เลยว่าเยาวชนคนเก่งก็จะเจอกิจกรรมโครงการต่างๆแล้วก็จะเจอเว็บไซต์ด้วย
อืม
ก็ดูได้ที่
ครับ
อ๋อ
หน้าจอนะครับที่กำลังขึ้นอยู่นะครับ
ครับ
อ่า
ทีนี้เรามาดูนิดนึงคุณไชยนิรันดร์ท่านครับก็คือเดี๋ยวน้องๆถามว่าคุณสมบัติในขั้นพื้นฐานเนี่ยมีอย่างไรบ้าง นะก็เลย
อืม
อยากจะเรียนท่านประธานว่า เราบอกคร่าวๆว่าเผื่อน้องๆได้ดูปุ๊บมีความอยากจะรู้ว่าคุณสมบัติจะต้องมียังไงบ้างในการผ่านเกณฑ์ขั้นแรกในเบื้องต้นนะครับ
ครับ
ในเรื่องนี้ฮะ
อืม
ในคุณสมบัติคร่าวๆเนี่ยนะครับ
ข้าวนะคะค่ะ
ครับ
ครับ ผู้สมัคร
ค่ะก็ผู้สมัครต้องมีอายุตั้งแต่ 15 ถึง 22 ปีก็คือระดับอุดมศึกษากับระดับมัธยม
ครับ
นะคะมัธยมปลายกับอุดมศึกษา
ครับ
ฉะนั้นผู้ที่อยู่ที่กำลังเรียนอยู่ในมัธยมปลายและผู้ที่กำลังเรียนอยู่ในอุดมศึกษา
ก็สามารถสมัครได้
ก็สามารถสมัครได้นะคะ
ครับอันที่หนึ่ง
ครับ
แล้วสัญชาติไทย
ฮะต้องเป็นสัญชาติไทย
นะคะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็มีเด็กที่เป็นต่างชาติโทรเข้ามา
ครับ
ได้ไหมครับไม่ได้
ไม่ได้ค่ะไม่ได้เพราะสัญชาติไทยชัดเจน
ครับแต่เป็นลูกครึ่งนี่ได้ใช่ไหมฮะ
นะคะ แต่เผอิญว่าเขาโรงเรียน
สมมติอย่างนี้ได้ไหมฮะ
<laughs>
พ่อเกิดพ่อคนจีนแม่คนไทยอย่างเงี้ยฮะ
ก็ต้องดูว่าสัญชาติเขาจดทะเบียนเป็นอะไรเป็นจีนหรือว่าเป็นไทย
อ๋อ ลูกอ่ะลูกอ่ะสัญชาติอะไร
หลักเกณฑ์จะต้องเป็นอย่างนี้เลยโดยระบบราชการเลยต้อง
อืม
นะฮะ
ดูว่าเด็กคนนี้ขึ้นทะเบียนเป็น
ค่ะ เป็น
สัญชาติอะไรเท่านั้นเอง
เกิดเมืองไทยแต่
ใช่
ก็
พ่อมาจากเมืองจีน
อย่างนี้อาจารย์
<laughs> ครับผม
การโรจน์นะฮะเหมือนอย่างนี้ฮะเหมือนเด็ก
ชาวเขา
นางงามก็มีที่เราส่งลงเข้าประกวด
ค่ะ
ครับครับ
ถึงเวลาเป็นแม่คนไทยแต่พ่อเป็นอังกฤษแต่ถึงเวลา
อ่า
ลูกก็
เขาดันไปจดทะเบียนเป็นสัญชาติอังกฤษก็มี
ครับ
อย่างนั้นไม่ได้
อย่างนี้ไม่ได้แต่ถ้าบอกว่าจดทะเบียนเป็นสัญชาติไทย
ไม่ได้โอเค
รีบส่งมาเลย
อ่า
เพราะที่ถามว่าจะผู้ชมทางบ้านท่านจะได้ทราบนะฮะ
รีบมาเลย
ครับ
ครับผม
ใช่ค่ะ
ครับ
คือต้องให้รางวัลมีพระองค์ท่านพระราชทานมาเนี่ย80รางวัลเนี่ย มันน้อยอ่ะ
ครับ
ก็ต้องให้เด็กไทยก่อนแหละ
ครับ
นะคะ
ข้อที่สามครับท่านครับ
ค่ะก็เป็นผู้ที่มีความประพฤติดีมีศีลธรรมมีจริยธรรมนะคะ
ครับ
ครับ
แล้วก็ต้องมี กำลังศึกษาหรือจบการศึกษาเมื่อกี้บอกไปแล้วนะคะ
ครับ
และผลการเรียนเฉลี่ยไม่ต่ำกว่า3นะคะ
อันนี้หัวข้อใหญ่เลย
3.0 ด้วยนะฮะ
3ไล่มาเรื่อย แต่เราไม่ได้ไปเน้น4นี่นะ
เอาไป
ไม่ได้ไปเน้น
แต่เด็กส่วนมากที่
เด็กไทยเดี๋ยวนี้อยู่2.7
4
ผมจากประสบการณ์นะฮะส่วนมากถ้าทำกิจกรรมดีบางคนทำแต่กิจกรรมดีมากนะ
มีค่ะมี 2.8 ค่ะ
แต่ถึงเวลาผลการเรียนก็จะอยู่ที่ 2.75 2.8 ไม่ถึง
อืม
3 ส่วนมากกลุ่มนี้จะเยอะมาก
ใช่ค่ะก็มีโทรเข้ามา 2.9 ได้ไหมครับคุณน้าบอกไม่ได้เลยนี่เขาชัดเจน
เกณฑ์ก็ตั้งไว้ <laughs> นะครับทุกอย่างก็ต้องมีกฎเกณฑ์และก็หลักเกณฑ์
<laughs> นะคะ และที่สำคัญที่สุดคือผู้สมัครเนี่ยเป็นผู้ที่จะคิดและพร้อมที่จะกลับไปทำประโยชน์แก่ท้องถิ่นของตนเองอันนี้ระบุเลยนะคะ
ครับ อืม ครับ
ในคุณสมบัติแล้วก็มีความสามารถเป็นเลิศในด้านใดด้านหนึ่งอะไรก็ได้
ครับ
วิชาการดนตรีนาฏศิลป์ศิลปะหัตถกรรมเกษตรกรรมคหกรรมอุตสาหกรรมหรืออื่นๆนะคะ
อืม
คอมพิวเตอร์มีเยอะมาก แล้วก็เคยมีเด็กของเราคนหนึ่งนะคะ
ครับ
ครับ
เขามีความสามารถทางด้าน เทนนิส นะคะ
กีฬาก็ได้
แล้วก็
อืม
ได้ไปเรียนต่างประเทศ
ครับ
ครับ
โดยความสามารถเทนนิสเขาเนี่ย
อืม
มหาวิทยาลัยต่างประเทศรับเลยกอดไว้เลย
ครับ
เพราะว่าแชมป์นะคะเนี่ยค่ะฉะนั้นเด็กที่ได้รางวัลตรงนี้เขาจะมีแรงผลักแรงดันชีวิตเขาเพื่อให้ประสบความสำเร็จได้ค่ะ
ท่านวินาครับเรียนถามนิดหนึ่ง
ค่ะ
<coughs> พอดีมีข้อสงสัยในเรื่องของความสามารถตรงนี้เนี่ย <coughs> เด็กที่จะสมัครถูกไหมฮะ
ค่ะ
ในแต่ละสาขาวิชาเนี่ย เขาต้องมีใบรับรองไหมฮะหรือว่าเขามีเก่งด้านนู้นด้านนี้หรือว่า
อ๋อเขาจะมีค่ะเขาจะมีคนที่เก่งอยู่แล้วเนี่ยเขาจะมีเยอะแยะเลยมีภาพมีอะไร
เขาจะเรียกว่าผลงานเชิงประจักษ์
ใช
อ่า
นะครั่บก็จะมีรูปภาพ
ใช่ ค่ะ
ถ้วยรางวัล
กิจกรรมที่เขาไปร่วมใช่แล้วส่วนมากเด็กเยาวชนรุ่นใหม่เนี่ยเขาจะเป็นพอเขาทำกิจกรรมปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีใบประกาศ
ถูกค่ะ
นะฮะส่วนมากจะมี่ใบประกาศทั้งนั้น
ค่ะใช เขาจะมีรางเนี่ยเป็นออกมาได้รับ
ใช่ครับไม่ว่าจะเป็นอบรมหรือว่าไปฝึกอะไรก็แล้วแต่เขาจะมีใบประกาศออกมาแล้วก็จะแนบ
อืม เหมือนของเราอ่ะ
ครับ
โครงการนี้ก็จะมีเกียรติบัตรออกมาให้
ครับ
อืม
เหมือนกันว่า
อืม
เราการันตีว่าเราคือเยาวชนคนเก่ง
ครับ
นะคะแล้วก็ยังได้เข็มพระราชทานพระนามาภิไธย
ครับ
ครับ
ของพระองค์ท่านนะคะสวยมากนะคะ
สวยมาก สวยมาก
แล้วยังได้รับเงินรางวัล นะคะโดยไม่มีข้อแม้ใดๆให้เลย
ครับ เป็นทุนการศึกษา ครับ
ทุนละ 5,000 บาท
ต้องเสียค่าสมัครไหมครับ
<laughs> ไม่ต้องเลยค่ะไม่ต้องเลยนะคะ
ไม่ต้องครับเพราะว่า
เออ
เยาวชนคนเก่งเรามีแต่ให้
เรามีแต่
ดี
เรา
ให้ค่ะ
ครับดี
มีแต่ให้นะครับเพราะ
เยี่ยม
ค่ะ
ว่าที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นโครงการเนี่ยผมก็ทราบมาว่าทางคุณนาวินาเนี่ยเหนื่อยมาก ที่จะผลักดันโครงการนี้ให้เกิดแล้วแถมจะหาทุนสนับสนุน
<laughs> ก็นี่ โอ้ ทุกๆปีค่ะจะต้องมีค่ะต้องมีหาทุน
ทุกๆปีนะฮะแต่ก็ไม่มีใครท้อนะฮะมีแต่คนภาคภูมิใจแล้วก็สนุก
ไม่มีสนุก ค่ะ
นะครับ
ก็คือจิตอาสากันหมดทุกท่าน
ครับ
นะคะ
บางรุ่นก็จะมีเรื่องตื่นเต้นอาจารย์โรจนศักดิ์รู้ไหมเป็นเรื่องที่ประทับใจ
เล่าให้ฟังหน่อยดิ มีบางรุ่นก็คือต้องให้เด็กเนี่ยไปอะไรนะวิบาก
<laughs> ครับ วิบาก
ต้องไปต่อสู้
อันนี้อบรมในกรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัดฮะ
ต้องไปฝึก
กรุงเทพอะ
ทุกทีเราก็จะเราต้องกรุงเทพเนาะ
ครับกรุงเทพ
แล้วมีไปต่างจังหวัดไหมฮะ
แต่มันมีอยู่รุ่นหนึ่งอาจารย์โรจนศักดิ์นี่เป็นเล่าเป็นเรื่องขำๆนะฮะ
เออ อย่าไปเอ่ยชื่อเขานะอันนั้นอ่ะเออ
อ่าเชิญเชิญ
เป็นเรื่องที่ขำๆ
อือหือ
ก็คือ ไปอบรมกันที่วีเทน
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ที่แจ้งวัฒนะเป็นศูนย์วีเทนนะฮะพอไปอบรมเสร็จเนี่ย ตอนคืนน้องนอน
อืม
เกิดเรื่อง
<laughs> เกิดเรื่องก็บอกมี
ผีหลอก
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 <laughs> ว่าแล้ว
<laughs> โอ
อืม้
นั้นหนึ่งต้อง
แล้วหลอกจริงไหม
จริงๆฮะอาจารย์ถึงข้นาดนี้เลยฮะคือตอนแรกผมก็ไม่เชื่อนะฮะแต่ผมได้มีโอกาสไปถามกับเจ้าหน้าที่ว่าห้องนี้ถามจริงมีอะไรหรือเปล่า
โอ เขาติดกับเจ้าแม่พระไทรอ่ะ
เจ้าหน้าที่บอกว่า
เขามีต้นไทรใหญ่
ห้องนี้ติดกับ ต้นไม้เจ้าที่
ต้นไทรใหญ่
ต้นไทรใหญ่นะครับ
ใหญ่มากต้นไทร
ครับ
เจ้าแม่ไทรทอง
เนี่ยเป็นร้อยปีมั้ง
ใช่ ใช่ครับแล้วก็ห้องนี้เนี่ยเขาจะพยายามไม่เปิดให้ใช้จนกว่าไม่มีทางเลือกแต่พอดีเราจัดอบรมเนี่ยเราจะต้องให้เด็กนอนในห้องเดียวกันหมด
มัน เยอะ
ผู้หญิงนอนห้องหนึ่งผู้ชายนอนห้องหนึ่ง
อืม อืม
นะครับแล้วห้องนี้เป็นห้องที่รับผู้หญิงได้เพราะในปีนั้นผู้หญิงเยอะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเกิดประเด็นตรงนี้ขึ้นมา
โอ้โห
แต่สิ่งที่ดีใจเนี่ยคือ
อ่า
น้องๆทุกคนเป็นห่วงเป็นใยแล้วก็ดูแลกัน
อ่า
ผมถูกโทรตามตอนดึก ก็ต้องวิ่งเข้าไปดูแลน้องๆ
<laughs> คุณน้าชัยนิรันดร์ทำยังไงบ้างไหมเนี่ย
<laughs> นะฮะก็ถึงขนาดต้องไปจุดธูปขอขมาเจ้าที่ว่าสิ่งใดที่ล่วงเกินผิดพลาดไปก็ขออภัยแล้วเด็กๆเนี่ยมาทำกิจกรรมตรงนี้ก็
ค่ะ เขาไม่รู้
อะไรเงี้ยก็ขอเจ้าทงเจ้าที่ เชื่อไหมฮะว่าอาจารย์โรจนศักดิ์น้องที่มาอยู่ในคณะในกลุ่มอบรมตรงนั้นเนี่ย
ครับ
ค่ะ
บางคนเป็นมุสลิม บางคนเป็นคริสต์
เป็นคริสต์ฮะ
ทุกคนบอกว่าไงไหม พี่ขอจุดธูปด้วยเพื่อช่วยน้องคนที่กำลังป่วย
โอ้
คือวิญญาณไปเข้าหรือว่าไงฮะ
ใช่ครับเหมือนกับเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะฮะก็คือเหมือนกับผีเข้า
เขาพูดเลย อือฮึ
แล้วท่านบอกว่าไงฮะ
พอเข้าไปแล้วก็คือให้น้องๆทุกคนไปจุดธูปขอขมา
อ๋
ค่ะ
ครับตอนแรกเข้าแค่คนเดียวพอตอนหลังเริ่มลามไปทีละคน2คน3คน
อ
พอไปจุดธูปขอขมาแค่นั้นเองฮะ
อือฮึ
ท่าน
ทุกอย่างดีขึ้น
อ่า
แล้วเขาก็
ท่านให้อภัย
มาบอกเด็กๆว่าเขาอยากได้อะไร
ให้อภัย อ่า
ฮะเขาบอกเขาอยากได้จุดขอชุดไทยแล้วก็ทำสังฆทานให้เขา
ชุดไทย
อืม
หน่อยเขาอยู่ตรงนี้เขาเหงาแต่ที่เขามาเข้าเด็กคนนี้เพราะว่าน้องคนนี้หน้าตาเหมือนน้องสาวเขา
อ่า
อืมก็เลยสื่อได้
ครับ ก็เลยสื่อได้
ค่ะ
แล้วทางผมก็เลยจัดแจงตอนเช้าวิ่งไปซื้อชุดไทย
เรา เรา
มาถวายพอถวายทุกอย่างก็เริ่มดีขึ้นสถานการณ์ดีขึ้นดีขึ้นทุกอย่างก็เริ่มดีขึ้นจนเข้าสู่สภาวะปกติ
<laughs> อ่า ค่ะ
แต่2วันนั้นบอกได้เลยว่าเหนื่อยมาก
<laughs>
แต่มันก็เป็นอะไรที่ผมบอกได้เลยว่าเราประทับใจนะ
อ่า อ่า
ครับแล้วน้องๆทุกวันนี้ในกลุ่มเนี่ยก็ยังอยู่กันอย่างเหนียวแน่น
ค่ะ
แล้วก็ทุก
เขาก็มาร่วมกิจกรรมนะ
ก็ยังมาร่วมฮะ
อ่า มาร่วมกิจกรรม
มันเป็นอะไรที่มัน
ค่ะ
รสชาติของชีวิต
รสชาติของชีวิต
นั้นก็คณะกรรมการโดยเฉพาะท่านที่ปรึกษาคุณหญิงแสงเดือนนนครนะคะ
ครับ
ครับ
ท่านบอกเอาอย่างนี้ไม่เอาดีกว่า เอาในที่ที่ปลอดภัยที่สุด
ฮะ
เพราะว่าลูกหลานที่มาก็ควรจะต้องไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยที่สุดนะคะ
คือ ครับ
ครับ
ก็เลยต้องจองตลอดก็คือที่ Grand Mercure Fortune ซึ่งท่านเจ้าของก็คือคุณอารยาอรุณานนท์ชัยท่านบอกมาเลยมาเลย
ครับ
3 วัน 2 คืน ท่านจะ take care
อืม
นะคะ
อืมเอาใครจ่ายให้
ใช่ค่ะ
ครับ
ม
เยี่ยม
ี
ต้องขอตบมือให้เลย
ออกให้ด้วย ต้องตบมือให้นะคะก็เลยต้องฝากโฆษณาให้ท่านด้วยนะ
<laughs> ใช่ใช่ น่ะ
<laughs> ก็บอกแล้วไงครับว่าทุกอย่างมีพลังนะครับถ้าเราตั้งใจทำความดีปุ๊บเนี่ยทุกอย่างจะหลั่งไหลเข้ามาเอง
นะคะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แม้กระทั่งคณะกรรมการคนดีๆก็เริ่มไหลเข้ามา
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ลืมพูดไม่ได้เลยคือประธานฝ่ายหาทุน
ครับ โอ้สุดยอดมาก
คุณชัยรันมา
ไม่ใช่ครับ
ไม่อ๋อ
<laughs> ยังไม่ถึงฮะ
<laughs> ต้องขอบคุณนะคะ
ไปยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงฮะ
คุณสายพินพหลโยธินค่ะ
ครับ
ครับผม
นะคะท่านก็เป็นลูกสาวคนโตของคุณ เฉลียวคือกระทิงแดงใช่ค่ะคุณเฉลียวอยู่วิทยา
อยู่วิทยา ขออนุญาตที่เอ่ยนามนะครับนะครับผม
ท่านกรุณาประมูลเพชร มาให้ครั้งที่1แล้วก็เพิ่งเร็วๆนี้ก็ประมูลเพชรครั้งที่ 2นะคะเพื่อมอบเงินให้กับเป็นเงินกองทุน
ครับ
เป็นเงินรางวัล
เป็นเงินรางวัลก็คือเป็นทุนการศึกษา
ค่ะ คือถ้า80คนก็ 400,000 นะคะท่านก็จะมอบให้
ทุนละเท่าไหร่ครับทุนละ5,000
ทุนละ 5,000
แต่ผมแปลกใจฮะ ทุกวันนี้เจอท่านเนี่ยท่านไม่ค่อยใส่เพชรเลยไม่ใส่เลยนะฮะ
ท่านไม่ใส่เลยนะท่าน
แต่แปลกใจท่านเอาเครื่องเพชรไหนไม่รู้มาประมูลเพราะท่านบอกเป็นเครื่องเพชรของท่านเอง
โอ้ เก็บ <laughs> เก็บมาเก็บค่ะใช่ค่ะ
ครับ <laughs> ท่านเก็บนะฮะ งั้นเดี๋ยวเราพักเบรกกันสักครู่นะครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเราก็มาคุยกันต่อในประเด็นนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วผมอยากจะเปิดโอกาสให้กับน้องๆเยาวชนเข้ามาสมัครกันเยอะๆนะครับ
ค่ะ
เพื่อที่จะไม่ปิดกั้นตัวเองและเป็นโอกาสที่ดีสำหรับน้องๆเยาวชนครับพบกันช่วงหน้าครับ